สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะเป็นตัวแทนในการนำเสนอความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการการศึกษา การกำหนดเป้าหมายการรวบรวมและการรีไซเคิลซากผลิตภัณฑ์ควบคุมค่ะ โดยเนื้อหาในสไลด์ในวันนี้อะค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ แผนการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค และสรุปภาพรวมค่ะ สำหรับที่ โดยที่มาและความสำคัญของงานนี้นะคะ เป็นการสนับสนุนข้อมูลสำหรับการจัดทำร่างพรบการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยมีผู้ส่วนได้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่างเช่นผู้ผลิต ผู้ค้าปลีก ผู้บริโภค ศูนย์รวบรวม โรงคัดแยก แล้วก็สถานที่ทิ้งทำลายค่ะ โดยในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ มันมีการใช้ raw material ที่เป็นธาตุสำคัญนะคะ อยู่มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการนำแร่ธาตุเหล่านี้กลับมารีไซเคิลก็จะเป็นการสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ค่ะ โดยในระยะที่ผ่านมาค่ะ เราได้ทำการศึกษาผังการไหลของการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยนะคะ โดยตัวผังการไหลเนี่ยค่ะ ในระยะแรกเราใช้ข้อมูลเป็น literature review เพราะฉะนั้นในการจัดทำในระยะนี้ค่ะ ก็จะเป็นการนำข้อมูลที่เป็นขยะจริงๆที่เราพบในประเทศไทยนะคะ ลองเอามาถอดแยกว่าได้ปริมาณสัดส่วนของที่สามารถรีไซเคิลได้เท่าไหร่ ของที่จะต้องนำไปกำจัดเท่าไหร่ และรวมถึงตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้นำมาทำการสกัดทางเคมีเพื่อดูองค์ประกอบสำคัญทั้งที่มีมูลค่าและเป็นพิษที่อยู่ในแผงวงจรค่ะ เพื่อดูความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยประโยชน์ของงานวิจัยนี้อะค่ะ ก็สามารถทราบข้อมูลสิ่งที่ได้จากการรีไซเคิลทั้งที่มีค่าและเป็นของเสียนะคะ ได้ระบบฐานข้อมูลที่ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถนำมาใช้งาน เปลี่ยนแปลง แก้ไข และสร้างสถานการณ์ตามข้อมูลของตนเองได้ค่ะ รวมถึงสุดท้ายเป็นการจัดทำข้อเสนอแนะแนวทางในการกำหนดเป้าหมายสำหรับการรีไซเคิลซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่คำนึงถึงความเป็นไปได้ทางด้านเทคนิคเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ วัตถุประสงค์ค่ะ ประกอบด้วย สาม ข้อด้วยกันนะคะ ได้แก่อันแรกค่ะ การศึกษาองค์ประกอบสัดส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันที่สองก็คือเป็นการรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลให้อย่างเป็นระบบค่ะ สุดท้ายคือเป็นการจัดทำข้อเสนอแนะแนวทางในการกำหนดเป้าหมายสำหรับการรวบรวมและรีไซเคิลค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ จะประกอบไปด้วยการรวบรวมซากตัวอย่างนะคะ แล้วก็นำมาถอดแยกทางกายภาพ สุดท้ายก็คือนำแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไปทำการทดลองทางเคมีเพื่อดูองค์ประกอบภายในค่ะ ในการถอดแยกด้วยมือค่ะ หลังจากที่เรารวบรวมซากผลิตภัณฑ์ ห้า ชนิดค่ะ ได้แก่ แอร์ ทีวี โทรศัพท์มือถือ ตู้เย็น คอมพิวเตอร์นะคะ จะมีการจดข้อมูลของซากอย่างเช่น ยี่ห้อ รุ่น ปีที่ผลิต หมายเลขเครื่อง ชั่งน้ำหนัก วัดขนาดนะคะ และนำมาถอดแยกด้วยมือ และจดบันทึกสิ่งที่ได้จากการถอดแยกค่ะ ในส่วนของการสกัดทางเคมีค่ะ เราก็จะสนใจทั้งโลหะที่มีค่าและโลหะที่มีพิษนะคะ เพื่อนำไปประเมินคุณค่าความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ควบคู่ไปกับการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เรานำมาทำการศึกษาค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยทีวี คอมพิวเตอร์ เครื่องปรับอากาศ ซี พี ยู แล้วก็ แรม นะคะ ในส่วนของทีวีและคอมพิวเตอร์ที่เป็นของ power supply แล้วก็ของ แอร์ ค่ะ มันจะเป็น พี ซี บี แบบ low grade ค่ะ เราจะต้องทำการถอดแยกวัสดุบางส่วนออกไปก่อน เพราะว่ามันไม่สามารถบดได้ทั้งแผงอะนะคะ เราก็จะนำส่วนที่สามารถบดได้อย่างเช่น ทรานซิสเตอร์ ไดโอด ชิป แล้วก็แผงเปล่าค่ะ เข้ามาเข้าเครื่องบดนะคะ แต่ว่าในส่วนของแผงวงจรจากโทรศัพท์มือถือจาก ซี พี ยู และ แรม ค่ะ มันสามารถที่จะทำการบดได้เลยค่ะ ซึ่งในกระบวนการบดค่ะ เราก็จะบดหยาบก่อนด้วยเครื่อง shredder แล้วนำมาบดละเอียดเพื่อเป็น cutting mill นะคะ ในการบดเนี่ยค่ะ ก็เป็นการลดขนาดไซส์เพื่อทำให้การทดลองสารเคมีเราสามารถสัมผัสเข้าถึงตัวตัวอย่างของเราได้ได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะคะ และนำตัวหลังจากที่บดแล้วค่ะ ก็นำมาทำการ quartering ตัวอย่างนะคะ แล้วก็ hand mixing method ค่ะ เพื่อนำไปทดลองอีกทีหนึ่งค่ะ เป็นการเก็บตัวอย่างค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราผสมตัวอย่างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาทำการทดลองสกัดนะคะ ได้แก่สกัดด้วยกรดไนตริก แล้วก็สกัดด้วย aqua regia ต่อนะคะ เป็นการทดลองแบบต่อเนื่องค่ะ โดยเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ค่ะ ก็จะมีถ้าเป็นสารละลายค่ะ จะวิเคราะห์ด้วย ไอ ซี พี แต่ว่าถ้าเป็น solid ค่ะ ก็จะวิเคราะห์ด้วย เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ค่ะสำหรับแนวทางในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ เราจะใช้ระบบฐานข้อมูลค่ะ ที่จะเป็นเครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลนะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งดูผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ค่ะ ในข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะคะ เราจะนำข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยมาอภิปรายร่วมกับข้อมูลที่เราได้จัดเก็บไว้นะคะ เพื่อวิเคราะห์และดูปัจจัยที่ส่งผลต่อองค์ประกอบของซากผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดค่ะ แผนการดำเนินงานค่ะ ณ ปัจจุบันค่ะ เราอยู่ในช่วงของการทดลองสกัด ตัวซากนะคะ ในช่วงแรกที่เป็นการออกแบบในการรวบรวมซากและทดลองทดลองถอดแยกด้วยวิธีกายภาพก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในปัจจุบันด้วยสถานการณ์ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะทำให้เราไม่สามารถสกัดได้ตามระยะเวลาที่กำหนดอาจจะต้องเลื่อนงานตัวนี้ค่ะออกไปนะคะ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้จากการถอดแยกเชิงกายภาพค่ะขึ้นมาวิเคราะห์ในช่วงนี้ก่อนแทนค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันค่ะก็ได้ทำการรวบรวมจำนวนซากนะคะ ได้แก่ เครื่องรับโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ตู้เย็น โทรศัพท์มือถือ เครื่องปรับอากาศจำนวนตามนี้นะคะ ซึ่งก็ได้มีการรื้อแยกด้วยมือนะคะ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดค่ะ แล้วทีนี้ค่ะเรานำผลการ รื้อแยกค่ะมาวิเคราะห์ดูองค์ประกอบนะคะว่าสามารถองค์ประกอบที่ได้ค่ะสามารถรีไซเคิลแล้วก็มีส่วนที่จำเป็นต้องนำไปกำจัดค่ะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเมื่อนำมาวิเคราะห์ผังการไหลค่ะ ในแต่ละผังการไหลของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดจะมีหลักการคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ ในส่วนแรกค่ะจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้ามานะคะ เข้าสู่กระบวนการ รื้อแยกหรือถอดแยกนะคะ แล้วก็ได้เป็นอุปกรณ์ต่างๆค่ะ บางเครื่องใช้ไฟฟ้ามันมีอุปกรณ์ที่ถอดแยก ต่อเนื่องได้อีกนะคะ แล้วก็จะมี sub-process อยู่ข้างในค่ะ และสุดท้ายค่ะจะเป็นการ dummy ตัวกล่อง Recycling กับกล่อง Disposal เพื่อเป็นการดูเปอร์เซ็นต์ของ การของวัสดุที่สามารถรีไซเคิลและวัสดุที่จะต้องนำไปกำจัดค่ะ ดูเป็นปริมาณค่ะ ซึ่งปริมาณของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้าเนี้ยค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ในที่นี้เราใช้ หนึ่งร้อย เพื่อที่ต้องการดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ตรงนี้ค่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ เราอาจจะใช้ข้อมูลของปริมาณซากที่เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าข้อมูลตรงนี้ค่ะมันเปลี่ยนไปตัวความหนาของเส้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ หลักการจะเป็นประมาณนี้ค่ะ และเรามาดูที่เครื่องแรกนะคะ ก็คือตัวจอโทรทัศน์แบบ ซี อาร์ ที ค่ะ พบว่าวัสดุที่ ต้องนำไปรีไซเคิลอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ที่จะต้องนำไปกำจัดอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเมื่อไปดูตัว sub-process ค่ะ มันก็จะมีกระบวนการถอดแยกจอ ซี อาร์ ที ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีการถอดแยกตัว deflection yoke ค่ะ ก็จะมี อย่างจอ ซี อาร์ ที วัสดุที่เป็นองค์ประกอบหลักที่มันจะต้องนำไป recycle นำไป disposal อะค่ะ ก็คือตัวแก้วที่เป็นแบบ hazardous waste กับ non hazardous waste นะคะ ก็จะทำให้เห็นว่า ตัวจอ ซี อาร์ ที อะค่ะ มันมีองค์ประกอบที่จะต้องนำไป disposal ค่อนข้างสูงค่ะ ในส่วนของจอแบนค่ะ ก็คือจะดูได้ว่า ตัววัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องนำไป disposal อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตู้เย็นค่ะเรามาดูเรามาดูตู้เย็นนะคะ นี่ก็จะเห็นภาพรวมนะคะว่าวัสดุที่สามารถรีไซเคิลเทียบกับ disposal อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วมาดูที่ตัวผังการไหลค่ะ องค์ประกอบหลักๆที่สามารถรีไซเคิลได้ก็คือตัวเหล็กที่เป็นโครงนะคะ กับตัวคอมเพรสเซอร์ค่ะ ที่เหลือก็คือจะต้องนำไป disposal ค่ะ คอมพิวเตอร์ค่ะ ดูจากภาพนี้ก็คือแทบจะรีไซเคิลได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าเรามาดูที่ตัวผังการไหลค่ะ มันก็จะมีองค์ประกอบที่ถอดแยกมาได้นะคะทำให้พบว่ามีเปอร์เซ็นต์การรีไซเคิลอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วที่เหลือคือจะต้องนำไป disposal โดยตัวที่ต้องเป็น disposal ค่ะ เราไปดู sub process ของตัว power supply ถ้าถอดแยกออกมาได้วัสดุกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วต้องนำไป disposal กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณนี้นะคะ และส่วนที่จะต้องในส่วนของฮาร์ดดิสก์ก็สามารถถอดแยกได้ได้องค์ประกอบเป็นประมาณนี้เหมือนกันค่ะ ถัดไปคือโทรศัพท์มือถือค่ะ แบบปุ่มกดแล้วก็แบบสมาร์ทโฟนนะคะ ความน่าสนใจอยู่ที่โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนมีตัวปริมาณของที่จะต้องนำไป disposal เยอะกว่า เรามาดูที่ตัวผังการไหลนะคะว่ามันเกิดจากอะไร ตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบปุ่มกดนะคะ จะเห็นว่าเคสที่เป็นกรอบพลาสติกสามารถรีไซเคิลได้นะคะ แผงวงจรที่พบค่ะเป็นแบบ medium grade นะคะ และส่วนที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้อย่างเช่นจอมอนิเตอร์หรือว่า part ของมัน แล้วก็ตัวยางที่เป็นปุ่มกดนะคะ ไม่สามารถรีไซเคิลได้ แต่แบบสมาร์ทโฟนเราจะเห็นได้ว่าส่วนที่ต้องไป disposal ค่ะ มีปริมาณสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์มันคืออะไร มันคือตัวจอนะคะ เนื่องจากตัวจอมันมีขนาดใหญ่ จอ แอล ซี ดี monitor ค่ะ มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมากค่ะ ก็มันไม่สามารถรีไซเคิลได้ คือจะต้องนำไป disposal อย่างเดียวค่ะ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศตัวในค่ะ อันนี้ก็จะเห็นภาพนะคะว่าเครื่องปรับอากาศตัวในถ้าเราถอดแยกจะได้องค์ประกอบเป็นอะไรบ้าง จากภาพจากผังนี้ค่ะก็จะเห็นว่าองค์ประกอบมันสามารถรีไซเคิลได้นะคะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ หลักๆก็จะเป็นตัวพลาสติก เป็นตัวคอยล์เย็นนะคะ มอเตอร์ค่ะ ส่วนที่เหลือที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ก็อย่างเช่นพลาสติก scrap นะคะ ยางแล้วก็กระดาษค่ะ นี่ในในส่วนของแอร์ตัวนอกค่ะ แอร์ตัวนอกก็จะพบว่าเปอร์เซ็นต์การรีไซเคิลอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับแอร์ตัวในนะคะ องค์ประกอบหลักๆ คือตัวคอมเพรสเซอร์ที่มันหนักๆนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กที่เป็นโครงค่ะ แล้วก็ตัวคอยล์ร้อนค่ะ และส่วนที่เหลือก็คือจะต้องนำไป disposal อย่างเช่นพลาสติกแล้วก็ยางค่ะ ทีนี้ค่ะตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เรารวบรวมมาได้เรายังไม่สามารถบดได้ทั้งแผงนะคะ เราจะเพราะว่าเนื่องจากว่าข้อจำกัดของเครื่องบดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมาใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จะถอดเอาตัวอุปกรณ์ต่างๆ บนแผงเนี้ยค่ะ ออกมาแยกประเภทค่ะ แล้วก็นำไปบดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถอดแยกค่ะ เราจะแยกออกมาว่าเราจะบดทั้งสิ้น สาม ประเภทนะคะ ได้แก่ตัวแผงเปล่า ตัวทรานซิสเตอร์ resistor ไดโอดนี้รวมกันเป็นเราเรียกว่า other นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นชิปที่เป็นองค์ประกอบที่จะมีธาตุมูลค่าสูงค่ะ ซึ่งแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เกรดต่ำค่ะ จะเป็นแผงวงจรของแอร์ตัวนอกของแอร์ตัวใน แล้วก็ของทีวีนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ พวกองค์ประกอบพวกนี้ค่ะ มันไม่สามารถบดได้เราก็จะไม่นำเข้าไปบดด้วยนะคะ ถัดไปคือในส่วนของแผงวงจรเกรดสูง อย่างเช่นของโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะพบว่ามันจะมีแผงที่เป็นแบบ high grade บางตัวก็จะเป็นแผงแบบ low grade อันนี้ก็คือแยกกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น other transistor resistor diode เอ็ม แอล ซี ซี แล้วก็ส่วนที่เป็นชิป อย่างเช่น RAM อย่างเช่นตัว ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ค่ะ นี่ก็จะนำไปทำการบดค่ะ ทีนี้ภาพรวมของการที่เราจะทำการสกัดนะคะ หลังจากที่เราถอดแยกได้เป็นองค์ประกอบมาแล้วนะคะ อย่างเช่นองค์ประกอบของแผงชิป แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆค่ะจะนำไปทำการบดด้วยเครื่องบดแบบ shredder กับ cutting mill นะคะ เพื่อลดขนาดของมันให้อยู่ใน range ที่เราสามารถทำการสกัดได้ค่ะ แล้วก็นำไปสกัดด้วยกรดไนตริกแล้วก็ aqua regia ค่ะ กรดไนตริกค่ะ เราใช้ความเข้มข้นที่ร้อยละยี่สิบสองนะคะ ในสัดส่วน หนึ่งต่อสามมิลลิลิตรที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ผงกรดกัดทองค่ะ อยู่ในส่วน หนึ่ง กรัมต่อ หก มิลลิลิตรที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศาเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่ง condition นี้เราได้ทำการทดลองในระยะที่แล้ว และพบว่ามันเป็น condition ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการสกัดตัวแผงวงจรคอมพิวเตอร์ค่ะ ทีนี้ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นค่ะ พบว่าจากปัญหาโควิด สิบเก้า ค่ะทำให้ไม่สามารถใช้ห้องปฏิบัติการได้ค่ะ อาจจะทำให้เกิดความล่าช้ารวมถึงความล่าช้าจากการจัดงานประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลจากการทดลองค่ะมาประกอบในการรับฟังความคิดเห็น เราไม่สามารถจัดงานได้ทันตามกำหนดนะคะ วิธีการแก้ปัญหาคือเราอาจจะทำการวิเคราะห์ผลที่มีในปัจจุบันและเตรียมการในการสกัดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วิเคราะห์ข้อมูลการถอดแยกทางกายภาพเพื่อนำมาประเมินดูข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจากข้อมูลที่มีในปัจจุบันค่ะ สรุป ภาพรวมที่จะตอบวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของเราค่ะ ณ ปัจจุบันค่ะอยู่ในช่วงของการดูเทคนิคนะคะ ในการถอดแยกทั้งกายภาพแล้วก็เคมี เพื่อนำมา จัดทำเป็นดู material และองค์ประกอบของมันนะคะ จะทำ inventory เพื่อนำ inventory นี้ค่ะไปประเมินความเสี่ยงเป็นการตอบโจทย์ทั้งเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ วันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ